เรื่อง 112 เป็นประเด็นสำคัญและเป็นประเด็นหลักจริงๆค่ะที่สมาชิกรัฐสภาแต่ละท่านเมื่อวานนี้เนี่ยได้ลุกขึ้นมานะคะ ให้เหตุและผลว่าเหตุใดจึงไม่สามารถที่จะลงคะแนนให้กับคุณพิธาได้อย่างคุณคำนูณสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาได้อภิปรายย้ำในเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 ของก้าวไกลว่ารับไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นการละเมิดต่อรัฐต่อความมั่นคงโดยเฉพาะการลงโทษอย่างมีเงื่อนไขต่อบุคคลที่หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์คุณคำนูนบอกเลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการใส่ร้ายวิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรมบนโซเชียลมีเดียทั้งนี้สังคมใหม่ที่ท่านจะสร้างขึ้นคิดดีแล้วหรือไม่เพราะจะกระทบต่อการเคารพสถาบันที่บุคคลละเมิดมิได้และเสมือนแก้รัฐธรรมนูญบทคุ้มครองในฐานะขององค์พระมหากษัตริย์รวมถึงนิรโทษกรรมจำเลยและผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ทั้งหมดด้วยไปฟังเสียงช่วงนี้กันค่ะ
สิ่งที่ท่านจะแก้ไขตามแนวทางของท่านนั้น กระทบครับ คือเป็นการลดระดับ การคุ้มครองฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์จากคุ้มครองเด็ดขาดลงมาเป็นคุ้มครองอย่างมีเงื่อนไข หมายความว่าถ้าการแก้ไขตามแนวทางของท่านสำเร็จ ต่อไป การหมิ่นประมาท การดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ หากกระทำโดยสุจริต เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่เป็นความผิด ต่อไป การหมิ่นประมาทการดูหมิ่นการแสดงอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ เพื่อ ประโยชน์สาธารณะ โดยสุจริตไม่เป็นความผิด เรื่องแก้ไข112เนี่ยเว้นได้ไหม ถอยได้ไหม ท่านให้สัมภาษณ์มาตลอด ไม่ถอยครับ ผมเข้าใจ และผมเคารพ ว่าท่านและพรรคของท่านเชื่อมั่น ในแนวทางแก้ไขปัญหาตามแนวทางนี้ แต่ผมก็เชื่อว่าคนไทย จำนวนไม่น้อย ไม่ว่าจะใน14ล้านเสียงที่เลือกท่าน ไม่ว่าจะใน 25-26 ล้านเสียงที่เลือกพรรคว่าที่ร่วมรัฐบาล หรืออีกจำนวนมากที่ไม่ได้เลือกเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้เห็นว่า มาตรา112เป็นเพียงกฎหมายมาตราหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมและทางจริยธรรมที่สืบทอดมายาวนานของสังคมไทย ที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน การจะรักษามรดกวัฒนธรรมและจริยธรรมนี้ไว้ บนสังคมที่ก้าวไปข้างหน้า ควรจะทำไว้ ดังนั้น สื่อมวลชนมาถามผมว่าผมจะโหวตยังไง ผมไม่เคยตอบ ผมรอจน นาทีสุดท้ายก่อนถึงวันนี้ เพื่อที่จะดูว่า ความเป็นผู้นำ ที่ลุกได้ ถอยเป็นเนี่ย ท่านจะชี้แจงอย่างไร ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจครับ ว่าการทำรงไว้ ซึ่งบทบัญญัติรัฐธรรมนูญบทคุ้มครองฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ ให้ดำรงอยู่เทียบเท่ากับที่เคยเป็นมานับตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2475 มิให้กระทบหรือลดทอนลงไปเพราะการแก้ไขมาตรา 112 ตามแนวทางของพรรคก้าวไกลถือเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดประการหนึ่ง ของการเป็นสมาชิกวุฒิสภาในสถานการณ์ปัจจุบัน